สวัสดีอีกครั้งค่ะพี่น้อง <laughs> กินขนมจีน แกงเหลืองไตปลา นี่ค่ะ ผักก็มีผักกาดที่ไม่ได้ไปตลาดพี่น้องเลย ยุ่งแต่การทำไส้กรอก มีแค่นี้แหละผัก กินได้กินได้เนาะ ไม่ค่อยเห็นมั้งเลยเนาะเดี๋ยวก็โดนลากใหม่ เอาไปไก่จักหน่อยเถอะเนาะ มันก็มาเห็นคือเก่า เดี๋ยวกันแป๊บแป๊บนึงจะได้ให้เห็นอันนี้ นี่เลย จะได้เห็นคักๆอ่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินแกงเหลืองแกงไตปลากัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปยัดไส้กรอกต่อ ยังไม่ได้ยัดเลยมักแล้วล่ะ ผสมเครื่องเอาไว้แล้ว เมื่อกี้นี่คุณอา กับคุณอาสะใภ้มาหา มาสั่งไส้กรอกสองโล ขอบพระคุณเนาะ แท็บเล็ตก็ดังเกินไป ขอโทษนะคะ มันก็สิกระทบกันแน่จักหน่อยนึง ไม่กินมือนะคะเพราะว่าขมิ้นมันจิตติดมือเหลืองๆ ต้องก้มเดี๋ยวไม่ก้มไม่ได้เนาะ แต่วัดเข่าตา ถ้านั่งกินก็สุดยอดอ่ะ <laughs> เป็นคนที่ว่า ชอบกินเส้นมาก อืม วันนี้ก็ที่เอาไอ้ แกงเหลืองแกงไตปลาไปให้เพื่อนไปให้น้องสาว ไปตลาดมาวานนี่ก็ไม่ได้แวะซื้อผักแต่ซื้อถ้าแค่หมูก็ใส่หมู เผ็ดแกงไตปลาเผ็ดเยอะ หิวเดี๋ยวแต่เช้ามันได้กินข้าวเลยนี่บ่ายสองแหละ อาก็เพิ่งกลับ คิดถึงทุกทุกทุกคนเช่นกันเด้อจ้า นุชก็สบายดีไม่สบายแต่ซับจางโรคนี่ก็รักษาไม่หายเนาะ ทำงานแทบตายก็รักษาไม่หายโรคเนี่ย อืมเผ็ด แกง ไตปลาไม่เผ็ดก็ไม่ใช่แกงไตปลาแหละ นี่ไปดูพักอยู่พี่น้องเลย มากินด้วยกันเด้อพี่น้องใครหิวก็ ขึ้นเครื่องบินมาเลย <laughs> มันเผ็ดเผ็ดมันเผ็ด เผ็ดพริกไทย ถ้ามีผักมากๆจะอร่อย ทำเสร็จก็จะไปนั่งยัดใส่กรอกมันจะไปซับหมูได้ดะ ทำหมูบดนะมันไม่อร่อย ซับเองทุกอย่าง โปรดใช้วิญญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง อย่าไปใช้วิจารณญาณใช้วิญญาณในการรับชม ขอบคุณนะคะพี่ๆหลายๆคนน้องๆหลายๆคนที่ว่าชมสวยขึ้น ก็ต้องสวยขึ้นเลยพี่น้องเลย ไม่สวยขึ้นเดี๋ยวมันหาผัวใหม่ไม่ได้ <laughs> ว่าไปเนาะ มีผัวฝรั่งก็คือกันมีผัวคนไทยก็คือกันอยู่คนเดียวละดี พักหมดแล้ว แซ่บจ้าแซ่บ แซ่บโพดโพ นึกว่ามันปีนไอ้นั่นตกคอหักซะเด้อลูกเอ้ย จะมาตกหน้าบ้านพี่เด้อนาย ที่ข้าเป็นพยาน อยู่บ้านคนเดียวบางทีก็หลอนเจ้าของพี่น้องเลย เข้ามาในบ้านมืดๆนี่เห็นเงาเจ้าของตกใจว่าตาผี เพชรแบบมันต้องลืมหูลืมตาเนอะ อร่อยจนต้องนั่งเลียจานพะนะ เมื่อก่อนนั่งกินโต๊ะกินข้าว ตอนนี้มันมีเครื่องไอ้บดเครื่องนวดแป้งมา ก็เอามาให้ นั่งกินไม่ได้ มานั่งโต๊ะรับแขกนะ อืม หมดละจ้ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนุชจิไปเอ็ดยาใส่กรอกซะก่อน ก็จี้ก็จี้อบอวบขึ้นหน่อยจักหน่อยนึง <laughs> ตะกี้ก็ผอมเนาะตะก่อนนะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ว่ามาติดตามกันที่ยังไม่ลืมกัน ตอนนี้ก็เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนลูกใหม่ เวอร์วังอลังการพอแล้ว ถ้าขนาดปานนี้ยังหาผัวไม่ได้ก็เข้าเลย นั่งสดต่อกัน จะได้อร่อย อื น้ำมูกกับพ่อน้ำมูกเนาะ ไม่ได้ลองแล้วพี่น้องเพชร เก้านาทีละ จ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามและยังไม่ลืมนุชเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ